ดีน้องชาย
สวัสดีครับ ผมตะลุมพุกสวัสดิ์วัฒน์ครับ
วันนี้เจอกับอะไรฉัตรเพชรอะนะ ไม่เคยชก
จัดเป็น ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
ประเช้ามาเป็นไงบ้าง
ร้อยสิบสี่จุดสองครับ
ผ่านเฉลุย ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่เหมือนกันครับ
เวทนี้มันต้องคุมกิโลได้
ก็สามสี่โลครับ
เวทนี้มันตึงไหมหรือมันพอดีหรือว่ากำลังไง
พอดีครับ
เราก็ชกตอนเย็นตลอดอะนะเราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ได้ตอนนี้
ครับ ประมาณสี่สิบได้ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆยังไง
ปล่อยๆก็ประมาณห้าหกได้ครับ
เราเข่าหรือฝีมือหรือยังไง
มวยฝีมือครับ
ฝีมือนะเร็วแรงวันนี้ฟิตมาเต็มที่แน่นอน
ครับ
เขาเดินแน่นอน
ครับ
เราประเภทยังไง ตั้งรับหรือว่ารอหรือว่ายังไง
ก็ยืนปักหลักไว้ครับวันนี้
ได้หมด วันนี้นะ เอาละลูกหลานจากจังหวัด
ครับ
จังหวัด
จากจังหวัดนครครับ
อ่ะฝากเป็นครับเชียร์ในเล็กนครนะคู่เอก
ก็ฝากเจ้านครเชียร์ผมด้วยครับ
เต็มที่นะ
ครับ
อ่ามีติดปลายน่วมกันนะโอเค เราชื่ออะไรอะฉัดเออฉัตรเพชรอะนะ
ใช่
วันนี้เราเจอใคร
เจอกับตะลุมพุกครับ
ใครนะ
ตะลุมพุก
อ๋อ คู่คู่เอกอะนะ ช่องทรูวันนี้พิกัดเท่าไหร่
แปดร้อยสิบสี่ครับ
เป็นไงมาเมื่อเช้า
ก็พอดีครับ
พอดีซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ก็นครพนมครับ
ที่เดิมอะนะ ของใหญ่ของผู้ใหญ่ไก่นะ กี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์ได้
เราไง มวยฝีมือหรือว่ามวยหมัดหรือว่าไง
ก็บู๊ครับ
บูนะ ชกมวยมาตอนนี้เท่าไหร่แล้วแล้ว
ก็สี่สิบเก้าครับ
สามไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์
ก็ชนะสามไฟต์ครับ
ชนะไฟต์สามไฟต์ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ก็สิบสามสิบสี่สิบห้าครับ
เออประมาณนี้นะ วันนี้ร้อยสิบสี่นะ คุมกิโลคุมกิโลสิบสี่เนี่ย
ก็ห้าหกโลครับ
เห็นไหมเขาสไตล์ยังไง เคยชกกับเขาไหมยังไม่เคยไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะ เห็นในคลิปไหมเขาเพศยังไงตะลุมพุกว่าคู่ชกเป็นยังไง
ก็มวยฝีมือครับ
เอาละเราเอาฝากให้ขับเชี่ยวหน่อยวันนี้
ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ
เต็มที่
ครับผม
ขอให้โชคดี